วันแรกที่เรากางมุ้งให้วัวนะครับพี่น้อง แล้วเรามาดูว่า ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับพี่น้อง ก็หลังจากที่ผมได้ เลี้ยงวัวนะครับ ใช้วิธีการต่างๆพ่นยาพ่นน้ำมันดีเซล พวกสารพิษต่างๆนะครับ เวลาเราพ่นไปเพื่อฆ่ายุง มีผลต่อวัวนะครับพี่น้อง เพราะว่าวัวของเรากำลังท้องผมก็ได้ศึกษาดูแล้ว นะครับว่าสาร ที่เราพ่นฆ่ายุงนะครับเป็นพิษทั้งนั้นนะครับสำหรับวัวผมเลยใช้วิธีการป้องกันแบบนี้นะครับมันมาตรฐานนะครับ ผมซื้อไนล่อนผ้าเขียวนะครับมาล้อมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน นะครับ นี่แหละครับพี่น้องก็หลังจากที่ผมได้กางมุ้งนะครับ ให้วัวนะครับ เป็นผ้าเขียว ไม่มีการปะ ไม่มีการต่ออะไรเลยนะครับผมซื้อมาขนาด2ม้วน หน้ากว้าง5เมตรนะครับพี่น้อง หน้ากว้าง5เมตรยาว30เมตรนี่แหละครับพี่น้องเราจำเป็นต้องทำ เพราะว่ามาดูสภาพวัวตอนกลางคืนนะครับ สงสารมากนะครับ ขาเขาจะเต้น ทั้งยกทั้งอะไรนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นการไล่แมลง แต่เราใส่มุ้งอย่างนี้นะครับเงียบเลยนะครับพี่น้องดูได้นะครับ วัวเขาก็จะนิ่งแล้วมีโอกาสได้นอนได้พักผ่อนเต็มที่เลยนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเราใช้มุ้ง กางเรียบร้อยนะครับก็เป็นผ้าเขียวไนล่อน ขนาดกว้าง5เมตรยาว30หลานะครับ แต่กว้างเป็นเมตรนะครับ แต่ยาวนี่30หลา ก็พี่น้องดูได้นะครับวัวเขาจะนิ่งนะครับ ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ใช้งบประมาณ 3,000 บาทนะครับพี่น้อง ล้อมคอกขนาด ยาว12เมตร นะครับกว้าง6เมตรนะครับพี่น้องครับ ก็ขนาดยาวก็ขนาดเหล็ก2เส้นนะครับ แล้วกว้างก็เหล็ก1เส้น นี่แหละครับเขาอยู่อย่างมีความสุข ก่อนหน้านั้นทุกวันวัวเขาก็จะเต้นยุกยิกยุกยิกนะครับพี่น้อง แต่นี่ก็ไม่มียุงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะป้องกันได้ประมาณ 100% ยังดีกว่า เราไม่ได้กางมุ้งนะครับ เพราะว่าศึกษาดูแล้วการกางมุ้งเนี่ยเป็นการป้องกันยุงที่ดีที่สุด นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าว่าพี่น้องเลี้ยงวัวสนใจอยากกางมุ้งนะครับ ก็เตรียมเงินไว้นะครับงบประมาณประมาณ 3,000 นี่แหละครับ แต่พี่น้องไม่ต้องซื้อขนาดกว้าง5 เมตรนะครับอันนี้ผมมามัดรวมกันนี่เป็นกระจุกอีกนะครับนี่มัดตรงนี้ เอาขนาดกว้าง4 เมตรก็ได้4 เมตรครึ่งก็มีนะครับ3 เมตรครึ่ง3 เมตรมี นะครับพี่น้อง ให้พี่น้องวัดดูคอก แต่ผมต้องซื้อ5 เมตรเนื่องจากว่าข้างหลังนี่ผมจะครอบข้างหลังด้วยเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูข้างหลังคอกครับ นี่แหละครับที่ผมซื้อ5 เมตรเพราะว่า ผมต้องการครอบข้างหลังมานะครับ แบบนี้นะครับ แต่ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับยังเหลือผ้าเขียวอีกเยอะ นี่แหละครับพี่น้อง ก็ดูไปแล้วสวยงาม เจ้าของไม่ต้องกังวลนะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ มีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน อันนี้ก็เป็นการกางมุ้งป้องกันยุงนะครับ คอก กว้าง6 เมตรยาว12 เมตรนะครับ ว่าใช้ผ้าเขียวประมาณ2 มัดนะครับ มัดหนึ่งก็30 หลา ในราคา 1,480 บาทนะครับพี่น้อง ที่ผมกางเพราะว่า วัวเขาอุ้มท้องนะครับประมาณ4 เดือนก็จะได้กินน้องวัวแล้วนะครับ เลยต้องกางมุ้งให้เขา วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ